ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับวันนี้ไปใต้กัน
อ่า ไปภาคใต้กันพี่พศ
เพราะว่าเมื่อกี้ฉันฟาดเรียบไปแล้ว
<laughs> ก่อนเข้ารายการ
หิว ก่อนเข้ารายการฟาดเรียบไปแล้วไอ้ข้าวอะไรนะข้าวคลุกกะปิ
อ่า
อร่อยมาก
ใช่ค่ะในสตูตอนนี้นะต้องบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากนะคะจากร้านครัวแม่เจี๊ยบค่ะเป็นอาหารใต้รสแท้ที่เสิร์ฟความเผ็ดร้อนนะคะบอกเลยว่ามีความหอมสมุนไพรแล้วก็เมนูพื้นบ้านที่หากินยาก
อาหารใต้ต้องเผ็ดเผ็ดนิดนึงนะแล้วเขามีหมูหวานนะแกมแกรมนะโอ้
จริง โอ้เลิศ
นะ
แล้ววันนี้ค่ะต้องขอต้อนรับแม่เจี๊ยบก่อนสวัสดีค่
นะ แม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบส
สวัสดีค่
ะ
วัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าเป็นมาจากร้านครัวแม่เจี๊ยบนะฮะเป็น
ค่ะ
Southern
อ่าไทยอิตาลีนะคะใช
Thai Eatery นะฮะ
่
แม่เจี๊ยบเปิดมากี่ปีแล้วครัวแม่เจี๊ยบเนะครับ
รวมๆแล้วก็เกือบจะ10 ปีแล้วนะคะ
โอ้โห
ฮะเป็นอาหารแบบนั่งนั่งทานกันสมมติสั่งอะไรก็ทำออกมาใหม่ๆเลย
ใช่ค่ะเป็นอะ
อ๋อไม่ได้เป็นหม้อๆ
ไม่ได้
ไม่
เลย
ข้าว
เป็นค่ะ
ราดแกงเขาเป็นร้านอาหารครัวแม่เจี๊ยบนะฮะร้านตั้งอยู่แถวไหนแม่
อ๋อ โอ้โห
พระรามเก้า41นะคะ
ค่ะ
ข้างๆเดอะไนน์อยู่ในหมู่บ้านเสรีเก้าค่ะ
โอ้
อ๋ออยู่ในหมู่บ้านเสรีเก้า
ตามภาพเลยมีที่จอดรถด้วยไหมคะแม่
ค่ะ ก็มีข้างๆหรือว่าตามบริเวณที่มันว่างๆก็จะจอดได้เกือบ
อ่า โอ
อื้ม
ทั้งหมด
เป็นเหมือนไปทานแบบ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงแม่
ที่บ้านเลย
เราเริ่มเปิดประมาณ 10 โมงครึ่งค่ะถึงรับออเดอร์สุดท้าย
ค่ะ
3 ทุ่มครึ่งนะคะแต่สามารถนั่งทานได้ถึงประมาณ
อืม
4 ทุ่มค่ะ
รสชาติเหมือนแบบไปทานอาหารบ้านเพื่อน
อ่า
ที่มีแม่ทำให้กินเนี่ยแบบว่า
อ่า
ในหลังครัวเลย
รสแบบเมื่อกี้ลองกินข้าวคลุกกะปิไปโอ้โห
ค่ะ อร่อย
หมดจานเลยนะฮะ
<laughs> หมดเลยไม่ทันเข้ารายการเลยเพราะอร่อยอยู่ตรงนี้หอมมากเลยแม่ขาแล้วแม่นี่เป็นคนใต้เลยไหมคน
อืม จริงๆไม่ใช่
แม่เป็นตัวแม่เองเนี่ยเป็นคนกรุงเทพนะคะแต่ว่าสามีอะเป็นคนใต้ค่ะ
อืม นคร
เป็นคนนคร
อ๋อ
ได้สามีนคร
เป็นคนนครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้โห
นะฮะอ่ะแล้วก็เลยเป็นได้สามีก็เลยเปิดอาหารทำ
ก็เลยได้รสชาติมาเลย ค่ะ
อาหารขายเลย
เออไม่ใช่ค่ะเมื่อก่อนนี้จะ
ยังไม่ทำ
เดิมที่จะมาเป็นอาหารครัวแม่เจี๊ยบเนี่ยคือเราเป็นแม่เราทำข้าวแกงมาก่อน
อื
ค่ะ
อ๋อ
ม
ทีนี้เด็กๆอ่ะเขาอยากทำอาหารประเภทนี้
ค่ะ
เราก็เลยมาคิดค้นสูตรว่าเพื่อที่จะทำอาหาร เป็นของเหมือนครัวแม่เจี๊ยบตอนเนี้ยค่ะ
อ่าคือปรับให้เป็นแบบใต้ด้วยแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ดูรสชาติจัดจ้านเฉพาะกลุ่มไปเลยไม่ต้องราดแกงที่หลากหลายอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วที่ร้านนี่วัตถุดิบนี่แม่นี่เอามาจากที่ไหนบ้าง
เออเราก็เอามาจากนครนะคะเราสั่งมาจาก
โอ้โห
อืม
นครศรีธรรมราชค่ะ
จะได้
กะปิเนี่ยมาจากไหนแม่กะปิ
กะปิเราใช้ของนครค่ะ
โอ้เลยหอมเนาะ
อืมเพราะเมื่อกี้กินข้าวคลุกกะปิไปโอ้โหแบบมีรสชาติกะปิที่อื่นไม่มีรสชาติ
ไม่เหมือนที่อื่น
ค่ะ
อ่ะแล้วก็สูตรต่างๆนี่แม่คิดเองป่ะ
เข้าถึง
ใช่ค่ะแม่คิดเองค่ะ
อาหารเนี่ย
โอ้โห
คิดเองเพื่อที่จะให้เหมาะสำหรับคนกรุงเทพทานได้สามารถจะทานได้แล้วก็
ค่ะ
ไม่เผ็ดมาก
คนใต้ทานได้ไม่น่าเกลียดมากค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรสชาติเฉพาะของครัวแม่เจี๊ยบถ้าใครสนใจนะคะก็ไปตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยพี่พศ
อืมนะครับเขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงแม่
อ่า
เปิดตั้งแต่ 10:30 นะ
10:30
อ่า
คะไปถึง 3 ทุ่มครึ่งที่เราจะรับออเดอร์ค่ะ
ค่ะ
4 ทุ่มร้าน
อ่า
แล้วเราก็สามารถจะนั่ง
ปิดนะฮะ
ทุกวันเลยไหมคะแม่
ทานได้ถึง 10ทุกวันค่ะ
อ๋อเปิดทุกวันเลย
เปิดทุกวันค่ะจะมีวันหยุดก็แล้วแต่วันที่เราเหนื่อยเราก็หยุดค่ะ
อ่าค่ะก็ต้องเช็คกันไปก่อนเนาะที่ Line นะคะ at นะคะมี at ด้วยนะคะครัวแม่เจี๊ยบหรือว่า IG ครัวแม่เจี๊ยบนะคะเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 099 652 4656 สำหรับวันนี้ครัวแม่เจี๊ยบที่มารายการเรานะคะต้องบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นด้วยมีส่วนลดให้ 10% ค่ะตั้งแต่วันที่ออกอากาศวันนี้นะคะจนถึงวันที่ 30 กันยา
30 กันยาไป
ใช
เลยโอ้
บอกว่
่
โห
ค่ะถูกต้องค่ะ
าดูมาจากรายการก้องซดพชร์มูนะครับก็ได้ลด
อ่า
10% นะฮะ
ใช่
แล้วช่องทางการติดต่อของร้านของคนแม่เจี๊ยบนะฮะ 099-652-4656 นะฮะ
ค่ะ อ่า
ร้านอยู่ตรงนั้น 268 ถนนพระราม 9 41 เสรี
ค่ะ
9 นะครับ หมู่บ้านเสรีหลังเดอะไนน์นะฮะ
ใกล้ๆเลย
ครับ
search GPS ไปได้เลยแต่พี่พศเมื่อกี้ที่พี่กินไปเนี่ยหนูอยากรู้มากเพราะตอนนี้อยู่บนโต๊ะเยอะมากอยากรู้ว่าเมนูเด็ดที่แบบมาร้านนี้
เดี๋ยวช่วงหน้าเธอค่อยกินเพราะฉันอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปลิ้นติดโปรแฟร์กันก่อนมาอีก2วันนะฮะหรืออีก2วันนะครับเป็นลิ้นติดโปรแฟร์งานของพี่ก้องกับพี่ท็อป
<laughs> โอ้ย ค่ะ ค่ะ
จัดใหญ่นะฮะที่เวสเกตเซ็นทรัลเวสเกตนะครับเป็นลิ้นติดโปรแฟร์ Foodnival
ค่ะ
นะฮะ
yeah
เทศกาลอาหารรื่นเริงนะฮะรวม100ร้านเด็ดกว่าพันเมนูจากทั่วไทยเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีแก๊งเพื่อนก็
โอ้โห
happy
ค่ะ
แถมโปรแน่นนะฮะคุ้มทุกคำนะฮะพบกับดาราและ
ใช่
ร้านอาหารดังๆ
เพียบเลย
เพียบเลยนะฮะ
อ่า ไม่ว่าจะเป็นร้านพี่ท็อปโฮมเมดนะคะขายหมูแดดเดียวนะคะโดยพี่ท็อปดารณีนุชค่ะสมูทตี้ดีใจนะคะ by พี่ผัดไทยนะคะพี่ธงธงก็ขายด้วยนะคะหลากหลายเลย
เมี่ยงคำ by ฮาน่าลีวิส
เออ นะ
ออฟชนะพลแล้วก็ไวท์บีนะฮะเป็นของแอมขนมปังนะครับแล้วก็
ค่ะ อ่า
เมคชา by แม็กกี้อาภา
อ่า
สิ้นหมี่ by เขตทาราเขตนะครับ
ค่ะ
จัดเต็มทั้งคาวและหวานนัวเนียกันไปหมดเอ้ยนัวรินไม่ใช่นัวเนียนัวรินฟินครบที่เดียวนะฮะ
<laughs> อร่อย ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เหลืออีก2วัน
ใช่
วันพรุ่งนี้หมดแล้ว
อ่า
19นะฮะที่ลานโปรโมชั่นชั้น1เซ็นทรัลเวสเกต
ค่ะอ่า
อ่ะเดี๋ยวเราเบรกสักครู่แล้วกลับมาครัวแม่เจี๊ยบกันดูซิอาหารใต้รสชาติถูกปากถูกคอแค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้ามาชิมกันครับ
ค่ะทีเด็ดค่ะต้องรอช่วงหน้าค่ะ
ก้องซด พชร์มู
นี่พี่พศ
ครัวแม่เจี๊ยบอ่ะเราไปชิมกันเลย
ต้องชิม เอาชิมเลย
เมนูแรกแกงเหลืองปลากระพง
<chuckles> ค่ะ
แม่
นี่หนูขอชิมเลย
ปลากระพงใส่อะไรแม่ใส่ยอดมะพร้าวเหรอ
จะวันนี้จะเป็นผักรวมนะคะ
ค่ะ
อ๋อผักรวม
ค่ะจะมีคูนมีไหลบัวแล้วก็มียอดมะพร้าวค่ะ
นี่หนูตักปลาก่อนเลยค่ะ
ต่อไปสตอผัดกุ้ง
หวานของโปรด
ค่ะ <chuckles>
สตอผัดกุ้ง
ของโปรดหนูมาก หนูกินแกงเหลืองก่อน
ใบเหลืองผัดไข่ใบเหลียงใบเหลียงนี่
อืม
ใบเหลียงผัดไข่
กินสตอก่อนเลย
ต่อไป
ข้าวหน่อยไหมลูก
ปลาแดงทอดขมิ้น นี่ปลาแดงทอดขมิ้น
ค่ะ
หมูก้อนทอดนี่
หมูก้อนทอด
อาหารใต้แท้ๆเลย ยำมะเขือเผา
มีหลากหลายมาก
ไหนอยู่ไหนป้ายำมะเขือแม่
อันนี้ค่ะยำมะเขือเผานะคะ
อ๋อนี่มีกุ้งด้วย
ครบเลย ผมเมื่อกี้ชิมแกงเหลืองไปแซ่บมากอร่อย
ต่อไปหลนเนื้อปูนี่ น่ากินฉันต้องชิมเลยอ่ะพูดมั้งสิ
สตออร่อยมาก
พูดมั้งสิ
สตอเลิศมาก
ฉันจะกินหลน
อันนี้ก็
ที่ร้านมีหลากหลายมากแม่
เนื้อปู
สตอนี่ก็เป็นสูตรของทางร้านนะคะที่แม่คิดเองมันจะออกรสชาตินัวๆหน่อย
หลนเนื้อปู
นัวๆมีความเป็นกะปิเลิศ
ใช่ค่ะ
กุ้งสดมาก
เอาต่อไปหลนเนื้อปูแล้วอะไร
แล้วก็ยังมีต้มส้มปลาทู
ต้มส้มปลาทู
นี่ค่ะ
อันนี้เราก็จะใช้เป็นปลาทูไทยเลยนะคะตัวเล็กหน่อยแต่ว่ามันจะมีความมันค่ะ
ค่ะ
อืม
อร่อยไหมครับพี่พร
อร่อยมาก
หล่นปูแล้วก็ที่ร้านนะคะยังมีหมูฮ้องด้วยหมูฮ้องอันนี้
ใช่ค่ะ
นี่ เป็นแบบดุนๆน่ะเยอะมาก น่าทานมากนะคะแล้วก็ยังมียำใบเหลียงนะคะทอดกรอบด้วย
อันนี้ อ๋อเดี๋ยว <coughs> รู้สึกว่าเมนูวันนี้ยำใบเหลียงทอดกรอบน่าจะไม่
ไม่ได้เอามา
ต้องไปที่ร้านนะคะที่ครัวแม่เจี๊ยบเพราะฉะนั้นอยากกินอยากเห็นหน้าตาเป็นไงต้องโทรไปเลยแล้วก็ยังมีผัดเผ็ดปลาดุกด้วยอันนี้นะคะโอ้ตายดูสีแซ่บมากคุณ
ได้เอามา ต้องไปที่ร้านค่ะ อ่าค่ะ
แล้วก็ยังมีน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะนี่
อืม นี่มันพริกกุ้งเสียบ
มาครบเลยพร้อมกับพวกใบผักนะคะผักแหนมต่างๆนะคะสุดท้ายที่วันนี้นำมาโชว์กันก็คือข้าวคลุกกะปิที่พี่พศบอกว่าอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังขาดอันนี้เลย
อันนั้นอะไรคะแม่
อันนี้เหรอคะไหลบัวผัดกะปิค่ะ
ไหลบัวผัดกะปิ
ค่ะ
อันนั้นก็ขาดยำสามเหม็นน่ะ
ยำสามเหม็นเหรอแม่
อันนี้นะคะอันนี้จะเป็นเราจะทำเป็นผัดชะอมค่ะ
น่าทานมากคุณ
อ๋อไม่ได้เรียกยำสาม
ผัดชะอมวุ้นเส้นค่ะ
โจมุนเส้น
ค่ะ
ต้องทำให้นัวนะแม่เนาะเดี๋ยวหนูชิม
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ชิมไป
มัน
2-3 เมนูอร่อยมากรสชาติจัดจ้านมากนะคะ
นั่นแกงกะทิกุ้งก็ไม่มีเห็นป่ะ
นะนั่นนะคะกะทิต้มกะทิกุ้งใบเหลียงค่ะ
อืม
นี่ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะที่ร้านนะคะหมูฮ้องนี่เด็กๆก็กินได้
ได้ค่ะ
อยู่แถวไหนแม่บอกอีกเซฟ
หมูกุ้งหมูก้อน
มันยังมีเมนูที่เด็กๆทานได้อีกค่ะแต่
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
วันนี้เราไม่ได้เอาม
เปิดกี่โม
เยอะ
าโชว์
งถึงกี่โมงแม่
เลย
เปิด 9:30 ถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ
สามทุ่มครึ่ง
อยู่แถวไหน
อยู่ พระราม 9 41นะคะในหมู่บ้านเสรี
อร่อยมาก
9ข้างๆห้างเดอะไนน์ค่ะ
ค่ะ เปิดร้านทุกวันแล้วมีช่องทางพวกแบบว่า
อืม
Grab Food อะไรอย่างงี้ไหมแม่
อ๋อก็มีอยู่ค่ะก็มี
เดลิเวอรี่สั่งได้เลย
สั่งได้ค่ะ
ได้แม่เมนูทั้งหมดนี้ใครไปอันไหนที่ทุกคนจะต้องสั่ง
เบอร์ ไปแล้วต้องสั่ง
ส่วนมากเมนูที่ ลูกค้าจะทานกันมานานแล้วนะคะก็จะมีแกงเหลืองค่ะแกงเหลืองสตอกะปิกุ้ง
ค่ะ เด็ดมาก
ค่ะปลาแดงทอดขมิ้น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ก็จะเป็นพวกน้ำพริก
น้ำพริกต่างๆคือแบบใต้แท้ๆเลย
ค่ะ
แม่จะไปตรงกลางแม่
แล้วก็นำมาปรุง
อ๋อ
<laughs> เบอร์โทรศัพท์ที่ร้านนะคะที่ร้านครัวแม่เจี๊ยบนะคะ 099 652 4656 นะคะ 099 652 4656 นะคะแล้วต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะครัวแม่เจี๊ยบมาเนี่ยมอบโปรโมชั่นให้กับรายการก้องซดพชร์มูของเราด้วยค่ะคือลด 10% ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงนะคะวันที่ 30 กันยายนเพราะฉะนั้นใครที่อยากตามรอยความอร่อยอยากซดเหมือนพี่พศหรือว่าซดเหมือนมาวินนะคะต้องติดต่อไปเลยที่ครัวแม่เจี๊ยบค่ะแล้วก็ไปหากินที่ร้านได้เลย
<laughs> ได้ค่ะ
อร่อยมากทุกๆเมนูเลยเดี๋ยวหนูอยากชิมอันนี้อีกหมูฮ้อง
แนะนำให้กินนี่เลยหลนปูอร่อยมาก
อะไรพี่พศ จริงเหรอเดี๋ยวหนูลองหมูฮ้องก่อนแม่ขาแล้วนี่ไม่ที่บ้านที่ร้านนี่แม่ทำคนเดียวเลยไหมหรือว่ามีลูกทีมด้วย
อืมตอนเนี้ยแม่น่ะไม่ค่อยได้ทำนะคะลูกสาวจะเป็นคนทำ
ไว้หมูฮ้องอร่อยมาก
ตอนนี้
นุ่มมากนุ่ยมากแม่เขาเรียกมันนุ่มมันดีมันเข้าถึงมากลูกสาวทำอร่อยค่ะแต่แม่ก็ยังดูแลที่ร้านอยู่
<chuckles> ค่ะ ก็ยังดูอยู่ค่ะ
ดูบรรยากาศดีมาก
แต่แก่แล้วก็เลยวางมือนิดนึงค่ะ <laughs>
โอ้ยไม่แก่เลยยังดูสวยสดใสทำอะไรอร่อยๆแบบนี้ใครที่อยากกินเหมือนรสชาติรสมือแม่
ใช่ค่ะ
ทำหลังครัวทำจานต่อจานนะคุณต้องไปเลยทุกคนแม่เจี๊ยบพี่พศอร่อยไหมครับพี่ <laughs> อะไรอร่อย
อร่อยมากเนี่ย หลนปูเนี่ย
อยากกินขนมโตงบ้าง
ลองชิมดูสิคะเรายังมีนอกจากมีหลนปูที่ร้านก็ยังมีหลนไตปลานะคะหลนเต้าเจี้ยวแต่วันนี้ที่เรานำเสนอก็คือหลนปูค่ะ
ปูเป็นก้อนๆเลยคุณ
จิ้มกับอะไรนะเนี่ยขมิ้นอ่อน
อ่า
ที่ร้านนี้มีหลากหลายเลยต้มส้มเนี่ยก็น่าทานเนี่ยเดี๋ยวลองชิม
ก็
ไปเลยร้านอยู่แถวๆหมู่บ้านเสรี
เดี๋ยวนายเนาะ
หลังเดอะไนน์
ต้มส้มเลิศมาก รสแบบว่านัวมากแม่อันนี้อร่อยจริง
โปรโมชั่นสำหรับแฟนๆรายการนะ
ค่ะ
ลด 10%
โอ้
ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายนนะฮะ บอกว่าดูมาจากรายการก้องซดพชร์มูนะฮะ แล้วขอยืนยันว่า ร้านอาหารครัวแม่เจี๊ยบอร่อยจนต้องกราบครับ
กราบค่ะ
น้ำมอป้าย
มาไปค่ะการันตีความอร่อยจากรายการก้องซดพชร์มูนะคะแม่ขา
ค่ะ
ขอบคุณที่สร้างความอร่อยให้กับคนไทยนะคะสูตรเด็ดสูตรดีนะคะต้องครัวแม่เจี๊ยบเลยมีสาขาเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากลองความอร่อยต้องไปที่ร้านนี้เลยค่ะครัวแม่เจี๊ยบ
ใครที่ชอบอาหารใต้แบบรสชาติคนกรุงเทพกินได้คนใต้กินดีนะฮะก็ไปเลยครัวแม่เจี๊ยบอยู่
ค่ะ
หลังเดอะไนน์นะฮะ
ค่ะ
รามคำแหง
ไม่รามคำแหงพระรามเก้าพระรามเก้าเนาะ
พระรามเก้านะฮะ ช่วงนี้ต้องเบรกขอบคุณแม่เจี๊ยบนะครับ
ขอบคุณค่ะแม่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปมีสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวเจอกลับมาเจอกันครับ
ค่ะอร่อยมากกินต่อ
ก้องซดพชร์มู